LIBRARY ANYANEE Channel
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โมพาโสเภณียอดรักตอนที่ สิบสอง มาฝากค่ะ มีใครคิดถึงกันบ้างไหมคะ ถ้าใครลืมไปแล้วไปฟังตอนก่อนหน้านี้ได้นะคะ ตอนนี้ไปรับฟังกันต่อเลยค่ะ และถ้าเจอโฆษณาอย่ากดข้ามนะคะทุกคน จะได้เป็นกำลังใจให้ช่องเราค่ะ
บทที่สิบสอง ตอนเพื่อพี่สาว วันพรุ่งนี้คือวันครบรอบวันเสียชีวิตของบิดาธาริกา ซึ่งเธอทำบุญเลี้ยงพระที่วัดทุกปี ปีนี้ก็เช่นกัน เพื่อความสะดวก ธาริกาจึงมาค้างที่สวนผักทานทิพย์ โดยที่ราเชนไม่ได้นอนค้างด้วย เนื่องจากเขามีภารกิจสำคัญ ไปรับลูกค้ารายใหญ่ที่สนามบินตอนตีสี่ครึ่ง หากนอนค้างกับธาริกาที่นี่ เธอกลัวว่าการเดินทางจะไม่สะดวก ราเชนโอดครวญที่ต้องห่างเมียรัก แม้หนึ่งคืนก็ตาม แต่สำหรับเขาคือยาวนานมาก แต่ก็ต้องจำยอมด้วยเหตุผล การเดินทางใช้เวลาไม่ถึงสองชั่วโมง ราเชนและธาริกาก็เดินทางมาถึงจุดหมาย ดีที่เธอได้โทรศัพท์มาบอกน้องสาวไว้ล่วงหน้า และว่าวันนี้จะเดินทางมาที่นี่ ธาริกาจึงไม่กลัวว่า ราเชนจะเจอกับวาติยาตัวจริง พี่มะ พี่แก้วมาแล้ว จ้อยดีใจที่เห็นเจ้านายตัวจริง จนเกือบเรียกชื่อผิด เมื่อนึกได้ว่าตอนนี้อยู่ในระหว่างปลอมตัว ชื่อที่เรียกต่อหน้าบุคคลอื่น จึงใช้ชื่อวาติยาหรือแก้วเท่านั้น ว่าไงจ้อย เตรียมงานไปถึงไหนแล้ว ธาริกาถามขณะที่เดินขึ้นไปบนบ้านพร้อมราเชน เรียบร้อยแล้วครับ เครื่องถวายสังฆทานเตรียมไว้พร้อม รายการอาหารที่จะเลี้ยงพระพวกนี้ก็พร้อมเช่นกันขอรับ จ้อยสาธยายเบ็ดเสร็จ คนที่เตรียมการทั้งหมดไม่ใช่จ้อย หากเป็นวาติยาที่จัดเตรียมของทุกอย่างด้วยมือของเธอเอง รวมทั้งรายการอาหารสำหรับเลี้ยงพระพรุ่งนี้ ดีมาก คงไม่ใช่ฝีมือแกทั้งหมดใช่ไหม เพราะถ้าหากเป็นฝีมือแกคงไม่ได้เรื่อง โห ดูถูกกันนี่ จ้อยเป็นผู้ช่วยนะจะบอกให้ เป็นคนไปซื้อของเองกับมือตามใบสั่งของพี่ เอ้ย ของลุงหมาย เป็นอีกครั้งที่เจ้าจะเอ่ยชื่อแฝดผู้น้องของทาริกา เออ เอาเถอะ จะไปไหนก็ไป มีอะไรเดี๋ยวจะเรียก ทาริการีบไล่จ้อยลงไปจากบ้าน ก่อนที่ความลับจะแตก จากการพูดมากของจ้อย จ้อยนี่ก็ดีนะแก้ว ดูแลเอาใจใส่งานที่สวนผักในระหว่างที่แก้วไม่ได้อยู่ดูแลที่นี่ ราเชนเอ่ยชมจ้อย ใช่ค่ะ จ้อยเป็นคนขยัน ซื่อสัตย์ แก้วให้ขึ้นมาอยู่บนบ้านก็ไม่เอา จะอยู่ที่ท้ายสวน อ้างว่าเวลาตื่นขึ้นมาจะได้รดน้ำพรวนดินที่สวนผักได้เลย ทาริกาบอกเพิ่มเติม ก่อนจะเอ่ยถามสามี พี่เชนอยู่กินข้าวกับแก้วหรือเปล่าคะ หรือว่าจะกลับเลย พี่เมื่อยอยากเอนหลังสักหน่อยเดี๋ยวต้องขับรถกลับกรุงเทพด้วย ราเชนพูดพร้อมกับทำท่าประกอบว่าปวดหลังตามที่เขาพูดจริงๆงั้นพี่เชนไปนอนพักที่ห้องของแก้วก่อนนะคะตื่นขึ้นมาก็คงได้เวลากินอาหารพอดี ธาริกาเสนอความคิดโดยไม่รู้ว่าเป็นแผนของราเชน อืมก็ดีเหมือนกันแก้วพยุงพี่ไปหน่อยสิ ธาริกาเดินเข้ามาพยุงร่างสูงใหญ่ พาเดินไปยังห้องนอนของตนทันทีที่ราเชนนั่งลงบนเตียง ร่างของเธอลอยเข้ามาอยู่ในอ้อมแขนของเขา พร้อมกับจุมพิษ พี่เชนโกหกแก้ว ธาริกาเพิ่งรู้ว่าถูกชายเจ้าเล่ห์หลอกให้พาเข้ามาในห้อง รู้ก็สายเสร็จแล้วมาให้พี่ชื่นใจหน่อยนะคืนนี้พี่กลับไปที่บ้านต้องนอนคนเดียวขาดแก้วมาอิงแอบแนบกายพี่ต้องนอนไม่หลับแน่ๆนะนะนิดเดียวเอง ราเชนไม่พูดเปล่าริมฝีปากเขาแนบไปตามร่างกายของเธอทุกที่ที่เขาสามารถสัมผัสได้ แค่จูบเท่านั้นนะคะ ธาริกาอดใจอ่อนไม่ได้เมื่อเห็นแววตาออดอ้อนของเขา จ้ะแค่จูบ ราเชนไม่ยอมเสียเวลาอันมีค่าไป เขาจุมพิษปากนุ่มนิ่มทันที ก่อนจะเอนตัวเธอลงไปบนที่นอน วินาทีที่แผ่นหลังของเธอสัมผัสกับที่นอนธาริการู้ตัวว่าราเชนคงไม่หยุดแค่จูบแน่ซึ่งเป็นอย่างที่เธอคิดจริงๆเมื่อชุดของเขาและเธอหลุดออกจากร่างกายจากนั้นทั้งสองก็เกี่ยวก้อยกันไปยังสวงสวรรค์ที่รอทั้งสองอยู่เบื้องหน้า ด้วยหัวใจที่อัดแน่นไปด้วยความสุข วาติยานั่งมองดูเตียงนอนขนาดใหญ่ที่ถูกแม่บ้านประจำรีสอร์ทเข้ามาเปลี่ยนผ้าปูที่นอนเป็นผืนใหม่ ถูกปูจนเรียบตึงเหมือนกับที่เธอเคยเห็นครั้งแรกที่เข้ามาในห้องนี้ ยิ่งคิดเรื่องเมื่อคืนน้ำตาก็รินไหลออกมาเงียบๆอย่างไม่รู้ตัว สัมผัสร้อนแรงของชีคซาฮักยังคงตราตรึงในหัวใจดวงน้อย เช่นเดียวกับความเจ็บช้ำในหัวใจของเธอในตาคู่หวานมองไปรอบห้อง ก่อนจะสะดุดตรงปฏิทินตั้งโต๊ะ บนชั้นข้างโซฟาที่ตนนั่งอยู่ วันนี้พี่ไหมจะมาที่บ้านนี่จะทำยังไงดีถ้าเราไม่กลับบ้านคืนนี้พี่ไหมต้องสงสัยแน่ๆวาติยาพูดคนเดียวด้วยท่าทีร้อนรนตอนนี้เธอไม่มีความคิดใดนอกจากไปบ้านพี่สาวขายผ้าเอาหน้ารอดไปก่อน จะไปไหนครับ กาซิมเอ่ยถามเมื่อเห็นวาติยาเดินออกมาจากห้อง จะกลับไปเอาเสื้อผ้าและของใช้ที่จำเป็นที่บ้านค่ะ วาติยาตอบโดยบังคับไม่ให้เสียงสั่น เพื่อไม่ให้กาซิมผิดสังเกตว่าเธอโกหก ไม่ได้ครับเรื่องของใช้ของคุณไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมให้คนไปจัดการให้ครับ กาซิมบอกเสียงเรียบ ไม่ต้องหรอกค่ะแก้วเกรงใจของบางอย่างแก้วต้องไปเอาเองค่ะ ขอโทษนะครับ ผมอนุญาตให้คุณแก้วไปไม่ได้จริงๆครับ ผมต้องทำตามที่ท่านชีคสั่งครับ กาซิมทำตามคำสั่งของเจ้านายอย่างเคร่งครัด ในระหว่างที่วาติยากำลังคิดหาทางออกอยู่ พนักงานของรีสอร์ทได้เดินเข้ามาภายในห้องโถง พร้อมกับขอความช่วยเหลือ คุณกาซิมครับ มีเรื่องที่ห้องอาหารไทยครับ พอดีแขกที่มาพักเป็นคนตะวันออกกลาง พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ครับ รบกวนคุณกาซิมเป็นล่ามให้หน่อยได้หรือเปล่าครับ กำธรผู้จัดการห้องอาหาร บอกจุดประสงค์การมา กาซิมมีทีท่าอึกอัก เพราะคำสั่งของท่านชีคที่ให้ดูแลวาติยาก็สำคัญ แขกที่มาพักที่นี่ก็สำคัญ หากคิดอีกที วาติยาไม่มีทางหนีท่านชีคของเขาได้แน่ จึงตอบตกลงคำขอความช่วยเหลือของกำธร ได้ครับคุณกำธร ก่อนจะหันมาพูดกับวาติยา คุณแก้วอย่าออกไปไหนนะครับ ท่านชีกลับมาไม่เจอคุณแก้ว เดี๋ยวจะเกิดเรื่อง วาติยาได้เพียงแค่ยิ้มเท่านั้น กาซิมจึงเดินออกไปจากห้องพร้อมกับกำธร คล้อยหลังร่างสองหนุ่ม วาติยาก็วิ่งออกไปจากห้องนั้นทันที เพื่อเดินทางไปที่บ้านพักของพี่สาวที่สวนผักทานทิพย์ วาติยาสั่งให้รถรับจ้างจอดตรงปากทางเข้าสวนผักทานทิพย์ เมื่อเห็นรถยนต์ของราเชนจอดอยู่หน้าบ้าน เธอก้าวลงจากรถก่อนจะเดินเลาะไปทางด้านข้างของสวนผัก เดินไปตามทางเดินอย่างชำนาญ จนกระทั่งมาหยุดยืนหลังบ้าน หญิงสาวค่อยๆเดินขึ้นบันไดอย่างระแวดระวัง แต่แล้วเธอก็ต้องหยุดอยู่ข้างบันไดและหลบตัวอยู่ตรงหลังประตู เมื่อประตูห้องนอนของพี่สาวถูกเปิดออก และต้องผ่อนลมหายใจออกมาอย่างโล่งอก เมื่อเห็นว่าใครเป็นคนเดินออกมาจากห้องนั้น พี่ไหม พี่ไหม เสียงเรียกแม้จะเบา ทว่าทาริกากลับได้ยิน ทาริการีบเดินไปหาน้องสาวทันที มานี่แก้ว ทาริกาจับข้อมือน้องสาวก่อนจะพาเดินเข้าไปในห้องของวาติยาที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับห้องของเธอ พี่เชนล่ะพี่ไหม วาติยาถามทันทีที่อยู่กันตามลำพัง หลับอยู่ แก้วไปไหนมาเนี่ย หรือว่าไปอยู่บ้านลุงหมาย ทาริกาเอ่ยถาม เออ แก้วไปหาเพื่อนมา พอดีเจอเพื่อนที่ตลาดตอนไปส่งผัก ก็เลยไปค้างกับเพื่อนที่โรงแรมในตัวเมืองมาน่ะ วาติยาจำต้องปลดพี่สาว เดี๋ยวพี่เชนก็กลับบ้านแล้ว แก้วไม่ต้องไปนอนค้างกับเพื่อนที่โรงแรมหรอก มานอนที่นี่เหมือนเดิม พี่ไหม คือว่าแก้วจะไปอยู่กับเพื่อนที่ลำปางสักพัก เมื่อวันซืนแม่มาหาแก้วที่นี่ แม่รู้ว่าเราสองคนสลับตัวกัน แก้วไม่อยากให้แม่เข้าไปวุ่นวายกับพี่ไหม หากแก้วไปอยู่บ้านเพื่อน แม่จะได้ไม่มาหาแก้วที่นี่ เพราะถ้าเกิดวันดีคืนดีแม่มาหาแก้ว จังหวะที่พี่เชนมาที่นี่ เรื่องทุกอย่างมันจะยุ่ง พี่ไหมก็รู้นี่ว่าแม่ทำทุกอย่างได้เพื่อเงิน วาติยาพยายามโน้มน้าวให้ทาริกาคอยตามความคิดตน ถ้าแก้วไปอยู่กับเพื่อนมันจะเป็นทางออกที่ดีหรอ แล้วถ้าแม่ไปป่าวประกาศที่บ้านพี่เชนว่าพี่ไม่ใช่วาติยาแต่ชื่อทาริกาทุกอย่างก็จบเหมือนกัน ทาริกาโต้แย้งน้องสาว เอาอย่างนี้พี่ใหม่เอาบัตรประชาชนของแก้วไปถ้าเผื่อแม่ทำอย่างนั้นให้พี่ใหม่เอาบัตรประชาชนของแก้วยืนยันกับทุกคนเราหน้าตาเหมือนกันแยกแยะไม่ออกหรอกว่าใครเป็นใคร แก้วเชื่อว่าทุกคนต้องเชื่อในสิ่งที่เห็นมากกว่าเชื่อคำพูดของแม่ที่ไม่มีความน่าเชื่อถือเลย วาติยาหาทางออก เดินไปหยิบบัตรประชาชนของตนที่อยู่ในลิ้นชักออกมาก่อนจะส่งให้พี่สาว มันจะดีเหรอแก้วเผื่อแก้วต้องใช้นะ ทาริกาถามน้องสาวด้วยความลังเลและเป็นห่วง แกไม่จำเป็นต้องใช้หรอกพี่ไหม วาติยารู้ว่าตนคงไม่มีโอกาสได้ใช้บัตรประชาชนใบนี้เพราะเธอต้องไปอยู่ในกระถางต้นไม้ของซาฮัก เป็นเพียงดอกไม้ดอกหนึ่งที่คอยให้ซาฮักดอมดมยามที่เขาต้องการ งั้นก็ได้ตกลงตามนี้แต่พี่ว่าแม่ไม่กล้ามารังควานพี่หรอกถ้าหากแม่ยังอยากได้เงินค่าเลี้ยงดูที่พี่เชนให้ทุกเดือนอยู่ ทาริกาพูดเสริมอย่างรู้เท่าทันนิสัยโฉมฉาย แก้วแก้วอยู่ไหนจ๊ะแก้ว เสียงราเชนเรียกทาริกาไปทั่วบ้าน ทำให้สองพี่น้องที่กำลังคุยกันอย่างออกรสหยุดการสนทนาชั่วคราว พี่ไหมออกไปหาพี่เชนเถอะค่ะเดี๋ยวพี่เชนจะสงสัยแก้วก็จะเก็บเสื้อผ้าเหมือนกัน วาติยาเร่งพี่สาว พี่ไปก่อนนะเดี๋ยวพี่มา ทาริกาพูดจบก็เดินออกไปจากห้องน้องสาวทันทีวาติยามองร่างของพี่สาวที่เดินออกไปจากห้องด้วยสายตาเปี่ยมไปด้วยความรักพี่สาวทำเพื่อเธอทุกอย่าง ต่อแต่นี้ไปวาติยาจะทำเพื่อพี่สาวบ้างให้พี่สาวได้มีความสุขกับคนที่เธอรัก มารดาขีดชะตาชีวิตเธอคนเดียวก็พอขออย่าได้ไปขีดชะตาชีวิตของพี่สาวอีกคนเลย เสียงโครมครามจากสิ่งของที่ถูกปัดลงไปบนพื้น ตามแรงโทสะของซาฮัก ดังต่อเนื่องสาเหตุที่ทำให้เขาอารมณ์เสียหนักมาก เป็นเพราะกลับมาถึงห้องพักแล้วไม่เจอวาติยา อีกทั้งเธอไม่ได้อยู่ในรีสอร์ท กาซิมฉันบอกให้ดูแลคุณแก้วให้ดีแล้วปล่อยให้เธอออกไปข้างนอกได้ยังไงฮะ ซาฮักตะโกนถามเสียงดังลั่นหน้าตาดุดัน ผมขอโทษครับท่านชีคพอดีมีแขกชาวอาหรับพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ผมเลยต้องไปเป็นล่ามให้เท่านั้นเองครับ พอกลับมาก็ไม่เจอคุณแก้วแล้วครับ กาซิมพยายามอธิบายเหตุผลให้ซาฮักฟัง ฉันสั่งให้ดูแลคุณแก้วให้ดีเรื่องอื่นฉันไม่สนใจ แล้วออกไปตามหาคุณแก้วหรือยัง ผมกำลังออกไปตามครับ แล้วรู้หรือว่าคุณแก้วไปไหนถึงได้บอกว่ากำลังออกไปตาม คุณแก้วบอกผมว่าจะไปเก็บของที่สวนผักทานทิพย์ครับผมเลยจะไปตามเธอที่นั่นครับ งั้นฉันไปด้วย ซาฮักเดินออกไปจากห้องทันทีที่พูดจบโดยมีคนของเขาเดินตามไปติดๆ สิบห้านาทีต่อมา รถยนต์ของซาฮักจอดอยู่ปากทางเข้าสวนผัก เมื่อเห็นสองหนุ่มสาวคู่หนึ่งยืนใกล้ชิดกันอยู่หน้าบ้าน กรามเขาขบกันจนเป็นสันนูน ใบหน้าเรียบตึงดวงตาดุกร้าวดุจดั่งปีศาจร้าย อารมณ์ดังกล่าวเกิดจากภาพบาดตาบาดใจภาพหญิงสาวที่ตนนอนกอดทั้งคืนเวลานี้อยู่ในอ้อมกอดของราเชน พี่เชนอย่ารุ่มร่ามสิคะนี่นอกบ้านนะคะเดี๋ยวคนอื่นเห็น ทาริกาพยายามเบี่ยงตัวออกจากอ้อมกอดของเขา ให้พี่กอดหน่อยนะ นะ เขาทำเสียงอ้อน กอดอย่างเดียวนะคะ จ้ะอย่างเดียวเพิ่มเติมคือจูบปากพี่หนึ่งครั้งเติมพลังให้พี่มีเรี่ยวแรงขับรถกลับบ้าน ราเชนทำเจ้าชู้ใส่ทาริกาทำตามเพราะหากไม่ทำได้ยืนอยู่ตรงนี้อีกนานแน่เธอแนบปากบนปากได้รูปของราเชนว่องไวมากอย่างรู้เท่าทันว่า หากชักช้าเขาได้จูบตนหน้าบ้านแน่นอน แล้วภาพนี้เองทำให้อีกคนที่อยู่ในรถจ้องมองสองหนุ่มสาวเขม็งมือทั้งสองข้างของชีคหนุ่มกำเข้าหากันแน่น จ้องมองภาพนั้นด้วยความโกรธแค้นและคนหึงหวง ไปได้แล้วค่ะ ขอจูบหน่อยไม่ได้เหรอคืนนี้พี่ต้องนอนคนเดียวคิดถึงแก้วมากๆแน่ เขาทำตาละห้อย ไม่ได้ค่ะเอาไว้พรุ่งนี้แก้วจะทบต้นทบดอกให้นะคะ แน่นะ เขาทำตาลุกวาวทันที แน่สิคะ ทาริกาตอบกลับ ไปได้แล้วค่ะเดี๋ยวถึงบ้านมืด พี่ไปก่อนนะพรุ่งนี้เจอกัน ทาริกาโบกมือให้ราเชนที่เดินไปขึ้นรถ หลังจากส่งเขาเสร็จเรียบร้อย หญิงสาวเดินกลับขึ้นไปบนบ้าน ตรงไปยังห้องของน้องสาวโดยไม่รู้ว่า โดยไม่รู้ว่าคล้อยหลังรถราเชนขับออกไป ไม่ถึงสิบห้าวินาทีมีรถอีกคันเลี้ยวเข้ามา แก้วพี่ไปบ้านลุงหมายก่อนนะ ทาริกาบอกวัตยาที่เก็บกระเป๋าเสร็จพอดี ค่ะพี่ไหมแก้วก็กำลังจะไปค่ะไว้เจอกันนะคะ วัตยาสวมกอดทาริกาซึ่งเธอไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้เจอพี่สาวอีกเมื่อไหร่ จ้าเจอกันคราวหน้าพี่ว่าเรานอนคุยกันทั้งคืนดีไหมเราไม่ได้นอนด้วยกันนานแล้วนะ ได้ค่ะพี่ไหม พี่ไปก่อนนะไปดีๆล่ะถึงโน่นแล้วโทรหาพี่ด้วยนะ ค่ะพี่ไหม วาติยารับคำพี่สาวก่อนจะเดินออกไปจากห้องพร้อมกัน ธาริกาใช้ประตูหลังบ้านไปบ้านลุงหมาย เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ซาฮักเดินขึ้นมาบนบ้านโดยใช้บันไดทางหน้าบ้าน ธาริกาจึงคลาดกับชีคซาฮักเช่นคำพูดที่ว่าเส้นยาแดงผ่าแปด ท่านชีค วาติยาอุทานเสียงเบาเมื่อเห็นซาฮักยืนหน้าประตูความน่ากลัวบนใบหน้าชีคหนุ่มทำให้เธอตกอยู่ในอาการหวาดกลัวตัวเนื้อสั่นขึ้นมาทันใดหน้าตาเขาเหมือนโกรธใครมาสักร้อยปีทะมึงทึงมาก หรือว่าซาฮักโกรธตนที่ละเมิดคำสั่งเขาไม่ให้ตนออกมาจากรีสอร์ท ซึ่งเธอก็นึกสงสัยอยู่ว่าเขาโกรธมากขนาดนี้เชียวหรือ ใช่ฉันเองตกใจมากหรือไงที่เห็นหน้าฉัน น้ำเสียงเขาห้วนจัด จ้องมองวาติยาไม่วางตาสรรพนามเรียกแทนตัวเองก็เปลี่ยนไปแสดงว่าชีคหนุ่มกำลังโกรธอย่างมาก ปะเปล่าค่ะไม่ได้ตกใจที่เห็นท่านชีค แท้จริงแล้ววาติยากลัวว่าพี่สาวจะเห็นมากกว่า แต่พอเหลือบมองไปทางด้านหลังบ้านวาติยาเห็นทาริกาเดินไปไกลพอสมควรจึงโล่งใจที่สองคนนี้ไม่ได้เจอกันแน่นอน ถ้าฉันไม่มาที่นี่ก็คงไม่รู้ว่าเธอเป็นผู้หญิงใจง่ายมากแค่ไหนเมื่อคืนนอนกับฉันแทบทั้งคืนพอมาวันนี้พอมาวันนี้ก็กอดจูบกับผู้ชายอีกคน วาติยางงกับคำพูดของซาฮักในคราวแรกก่อนจะเข้าใจในเวลาต่อมาว่าคนที่เขาเห็นคือทาริกาอยู่กับราเชน คือ คือว่า วาติยาไม่รู้ว่าจะหาคำแก้ตัวอย่างไร ซาฮักย่างสามขุมเข้ามาใกล้วาติยาก่อนจะกระชากลำแขนเธออย่างไร้ซึ่งความทนุถนอม จนเธอเจ็บร้าวไปทั้งแขน โอ๊ย เธอร้องเสียงไม่ดังมากเมื่อลำแขนเขารัดร่างเธอจนแน่นทำให้เธอหายใจไม่ค่อยออก เธอต้องได้รับโทษที่นอกใจฉันปล่อยให้ชายอื่นแตะต้องตัวเธอจากนั้นฉันจะไปจัดการมัน เอาศพมันมากองตรงหน้าเธอ วาติยาแทบหยุดหายใจ กับความตั้งใจของชีคหนุ่ม อย่าค่ะอย่าค่ะท่านชีคลงโทษแก้วคนเดียวนะคะอย่าทำอะไรพี่เชน รักมันมากก็ดูมันตายกันแล้วกัน วาติยาถูกลากไปที่รถยนต์ของซาฮักก่อนที่เธอจะถูกผลักเข้าไปในรถอย่างไร้ซึ่งความทนุถนอม ซึ่งวาติยารับรู้ได้ว่ากลับถึงรีสอร์ทเธอต้องพบเจอกับอะไร ทันทีที่มาถึงรีสอร์ทวาติยาถูกลากมาถึงห้องพัก ซาฮักสั่งลูกน้องไปพักได้เพราะเขาต้องการจัดการกับคนทรยศตามลำพัง จากนั้นก็พาเฉลยสาวเข้าไปในห้องนอน ลูกนกกำลังยืนตัวสั่นอยู่กลางห้อง เมื่อปีศาจร้ายย่างกายเข้ามาหา ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความโกรธความรักและความหึงหวงมีมากกว่าจะควบคุมสติตัวเอง จะกลัวทำไมที่ตอนหนีไปหาชู้ยังไม่กลัวเลยพอถูกผัวตัวเองจับได้ทีนี้กลับมากลัว เขาพูดพร้อมกับเดินมาหาวาติยาที่เดินถอยร่นก้าวต่อก้าวก่อนที่เธอจะหมดหนทางหนีเมื่อชนกับขอบเตียง ลูกนกน้อยก้มหน้านิ่งไม่กล้าสบตาเขา แก้ว แก้ว แก้วไม่ได้มีชู้ พี่เชนเขาไม่ได้เป็นชู้กับแก้วค่ะ วาติยาพูดเสียงเบา ทำไมจะไม่ใช่หรือว่าต้องให้ฉันเห็นตอนที่เธอนอนกับมันก่อนฮะ ซาฮักตอบกลับเสียงดัง มาคู่กับความโกรธอัดแน่นในหัวใจความเงียบเป็นสิ่งเดียวที่วาติยาทำได้หากเธอแก้ตัวหรือพูดเข้าข้างราเชนซาฮักอาจทำอะไรราเชนก็เป็นได้เธอจึงเงียบหากความเงียบของเธอส่งผลต่อแรงโกธาในจิตใจซาฮักเพิ่มพูนเพิ่มพูนขึ้นไม่รู้ตัว เงียบทำไมเถียงไม่ออกเลยละสิติดใจมันมากขนาดต้องมายืนกอดยืนจูบมันนอกบ้านเลยใช่ไหม มะไม่ใช่ค่ะแก้วแก้ว วาติยาหาคำแก้ตัวไม่ได้พูดความจริงก็ไม่ได้อีก เธอติดใจอะไรมันนักหนาไหนลองบอกฉันสิฉันจะได้ทำให้เธอถึงอกถึงใจอย่างมันบ้าง ซาฮักกัดฟันพูดมือใหญ่จับต้นแขนวาติยาออกแรงบีบจนเธอเจ็บร้าว ดวงตาสีนิลจ้องมองใบหน้านวลเปื้อเปื้อนไปด้วยน้ำตา ในใจซาฮักตอนนี้ดุจเปลวเพลิงก็ว่าได้ ฉันจะทำให้เธอรู้ว่าฉันเป็นผู้ชายเพียงคนเดียวที่ทำให้เธอมีความสุข สุขจนเธอแทบจะทนไม่ไหว ร่างของวาติยาถูกผลักให้นอนลงบนที่นอน เธอไม่สามารถหนีปีศาจร้ายตนนี้ได้ น้ำตาหยดแล้วหยดเล่าไหลไม่ขาดสาย น้ำตาที่ไม่อาจทำให้ซาฮักหยุดการกระทำโหดร้ายนี้ได้เลย เขายังคงเคลื่อนไหวบนตัวเธอระบายความหึงหวงไม่ใส่ใจสาวสวยใต้ร่างเลยสักนิด วาติยาแบกรับความเจ็บปวดไว้แต่เพียงผู้เดียว ไม่อยากให้ทาริกาต้องเจ็บปวดอย่างเธอ หากซาฮักรู้ความจริงว่าเธอมีฝาแฝด เรื่องทุกอย่างก็จะถูกเปิดเผย เธอไม่ใช่ผู้หญิงที่เขาหมายปองตั้งแต่แรกเห็นแต่เป็นน้องสาวฝาแฝดที่มีใบหน้าเหมือนกันราวกับแกะต่างหาก เมื่อถึงตอนนั้นซาฮักอาจทำทุกวิถีทาง ที่จะให้พี่สาวของเธอมาอยู่แนบกาย มีทางเดียวที่จะทำให้ทาริกาปลอดภัยจากซาฮักคือ เธอต้องยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียว ยอมรับโทษทัณฑ์ที่ปีศาจร้ายมอบให้ด้วยความเต็มใจเพื่อความสุขของพี่สาว เพียงแค่ขยับตัว วาติยารู้สึกเจ็บร้าวจนไม่อยากขยับเขยื้อนตัวไปไหน ในตาบวมช้ำ เพราะผ่านการร้องไห้มานานหลายชั่วโมง ร่องรอยการลงทัณฑ์กระจายไปทั่วร่างกาย จนวาติยาไม่อาจจะมองผิวเนื้อตัวเองเพราะมันคือความทรงจำอันเลวร้ายมาก มากจนไม่อาจลืมเลือน จะไปไหนมีแรงแล้วหรือไงถึงได้ลุกขึ้นมา ซาฮักถามเมื่อเดินเข้ามาในห้องนอนและเห็นวาติยาเดินไปห้องน้ำโดยสวมเพียงเสื้อคลุมสีชมพูเพียงตัวเดียวเท่านั้น จะไปอาบน้ำค่ะ เธอพูดเสียงเบาจนเขาแทบจะไม่ได้ยิน จะไปไหนก็ไป เห็นสารรูปเธอตอนนี้แล้วฉันกลืนเธอไม่ลง พูดจบร่างหนาหมุนตัวเดินออกไปจากห้องทันที ไม่สนใจเสียงร้องไห้จากความเสียใจของวาติยา ทั้งที่ในใจลึกๆอยากเข้าไปกอดปลอบเอ่ยคำขอโทษที่กระทำรุนแรงแต่พอนึกถึงภาพเธอกอดกับราเชน สาฮักหยุดทุกความคิด วาติยาใช้เวลาอาบน้ำค่อนข้างนาน พอเธอเดินออกมาจากห้องน้ำก็พบว่าห้องที่กระจัดกระจายไปด้วยสิ่งของ กลับมาอยู่ในสภาพเดิม เช่นเดียวกับที่นอนถูกปูจนเรียบตึง ท่านชีคให้คุณออกไปทานข้าวค่ะ พนักงานของรีสอร์ทเดินเข้ามาบอกวาติยา ที่นั่งหวีผมตรงโต๊ะเครื่องแป้ง มือเล็กเอื้อมไปหยิบเสื้อคลุมมาสวมทับชุดนอนและเดินออกไปทานอาหารตามคำสั่ง ในระหว่างกินอาหารไม่มีเสียงสนทนาของคนสองคนเลยแม้แต่คำเดียว ซาฮักนั่งกินโดยไม่สนใจอีกคนที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม ไม่แม้แต่จะเงยหน้าขึ้นมามอง ผิดกับอีกคนที่มองหน้าเขาเป็นระยะ เรื่องที่สั่งให้ไปจัดการไปถึงไหนแล้ว ซาฮักเอ่ยถามจาเมตที่เดินเข้ามาในห้อง พรุ่งนี้ไม่เกินเที่ยงรับรองคนคนนั้นต้องเป็นศพแน่ครับ จาเมตเอ่ยตอบผู้เป็นเจ้านาย ดีเอาให้ตายอย่างทรมานนะ จากนั้นก็เอาศพมันมาที่นี่คนบางคนจะได้รู้ว่าการที่ไม่ซื่อสัตย์กับฉันจะมีผลตอบแทนยังไง วันนี้พอแค่นี้ไปพักผ่อนกันได้แล้ว ซาฮักพูดพร้อมกับมองหน้าวาติยาเหมือนกับสื่อสารให้เธอรู้ว่าประโยคที่ตนพูดไปเมื่อครู่ทั้งหมดหมายถึงเธอ หลังจากที่จาเมตและกาซิมเดินออกไปจากห้อง วาติยารีบลุกขึ้นเดินมาหยุดยืนใกล้เขา ท่านชีคอย่าทำอะไรพี่เชนนะคะแก้วขอร้อง ทำไมจนป่านนี้เธอยังห่วงชู้ของเธออีกเหรอ เขาถามด้วยน้ำเสียงขุ่นมัว ไม่ค่ะไม่ใช่แก้วไม่อยากให้ใครเดือดร้อนเพราะแก้วท่านชีคิดว่าแก้วเป็นคนผิดก็ลงโทษแก้วคนเดียวอย่าทำร้ายคนอื่นเลยนะคะ วาติยาอ้อนวอน ซาฮักลุกเดินไปที่หน้าต่าง สายตามองออกไปด้านนอกที่ปกคลุมด้วยความมืดเหมือนไม่สนใจคำพูดของเธอ วาติยาคิดว่าต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ราเชนปลอดภัย ธาริกาก็จะไม่เสียใจกับการจากไปของราเชน แขนสาวกอดร่างหนาทางด้านหลังอย่างกล้าๆกลัวๆซบใบหน้ากับแผ่นหลังของเขา แก้วกับพี่เชนไม่เคยมีอะไรกันค่ะท่านชีก็รู้ที่ท่านชีเห็นเป็นการจูบลาเท่านั้นด้วยความสัตย์จริง ท่านชีเป็นผู้ชายคนแรกและเป็นคนสุดท้ายของแก้วค่ะ วาติยาพูดออกมาจากใจจริง แล้วฉันจะรู้ได้ยังไงว่าที่เธอพูดมาเป็นความจริงเธออาจจะพูดเพื่อที่ให้ฉันยกเลิกแผนการที่จะไปจัดการไอราเชนก็ได้ คำพูดที่แก้วพูดท่านชีคอาจจะไม่เชื่อแก้วก็ไม่รู้ว่าจะพิสูจน์ให้ท่านชีคเชื่อได้ด้วยวิธีไหนแก้วหวังเพียงแค่ว่าท่านชีคจะเมตตาเพื่อมนุษย์คนหนึ่งที่ไม่มีทางสู้อย่าขีดเส้นตายให้กับพี่เชนเลยนะคะ จะให้ฉันเมตตาคนที่มาเป็นชู้กับเธอเนี่ยนะเธอเพี้ยนไปหรือเปล่า ซาฮักถามกลับด้วยความกรุ่นโกรธ แก้วทำผิดกับพี่เชนไว้มากจัดฉากว่าเราสองคนมีอะไรกันและใช้คำว่ารับผิดชอบขึ้นมาอ้างเพื่อให้พี่เชนยอมแต่งงานกับแก้วหากแต่พี่เชนไม่ยอมจัดงานแต่งงานเขาเพียงแค่จดทะเบียนสมรสกับแก้วเท่านั้น เราสองคนไม่เคยมีความรักต่อกันพี่เชนเกลียดแก้วมากไล่แก้วด่าแก้วทุกวัน ตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่เราเป็นสามีภรรยากันสิ่งที่แก้วทำไปทั้งหมดเพราะต้องการเงินของพี่เชนเท่านั้น แก้วถึงอยากไถ่โทษที่ทำไว้กับพี่เชนโดยขอร้องให้ท่านชีคละเว้นชีวิตของพี่เชนสักครั้ง แก้วจะขอรับโทษเองทั้งหมดแก้วจะทำตามคำสั่งของท่านชีคทุกอย่าง ไม่ขัดใจท่านชีคเลยขอเพียงแค่ชีวิตของพี่เชนเท่านั้นค่ะ เธอแน่ใจนะว่าจะตามใจฉันทุกอย่างไม่ขัดใจฉัน ซาฮักหมุนตัวมาเผชิญหน้ากับเธอ นิ้วมือลูบไปบนผิวแก้มเธอ และมาหยุดนิ่งที่ริมฝีปากน่าสัมผัส วาติยาตัวสั่นเหมือนลูกนก ค่ะทุกอย่างค่ะ ลูกนกน้อยตอบเสียงสั่น ได้ราเชนมันจะยังไม่ตายในตอนนี้แต่ถ้าวันใดเธอขัดใจฉันและคิดหนีฉันไปวันนั้นคือวันตายของราเชนจำเอาไว้ วาติยารู้ชะตากรรมของตนเองว่ากำลังพบเจอกับสิ่งใด และเป็นเรื่องที่เธอต้องพบเจอโดยไม่รู้ว่าสิ้นสุดวันใด วาติยาก้ำกลืนฝืนทนรับโชคชะตาอันเลวร้ายนี้ไว้เพื่อให้คนที่เธอรักมีความสุข แม้ว่าตัวเองจะต้องเจ็บปวดมากกว่านี้ทุกข์ทรมานมากกว่านี้ ขอเพียงทาริกามีความสุขกับราเชนเท่านั้นเป็นพอ
จบตอนที่สิบสองแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สนุกกันไหม โมจะพาตอนต่อไปมาเสิร์ฟพรุ่งนี้เลยนะคะ รับรองว่าไม่หายไปไหนแล้วค่ะ เจอกันนะคะทุกคน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะ ช่อง LIBRARY ANYANEE Channel ขอขอบคุณทุกการรับฟังค่ะ ขอให้มีความสุขในการรับฟังนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ